ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นหวยดังครับ รับไม่ได้กันทั้งโซเชียล หลวงพ่อเคาะหัวให้พรญาติโยม แต่สิ่งที่ได้รับไม่ได้กันทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากได้มีเพจ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปหลวงพ่อเคาะให้พรญาติโยม แต่ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก ว่าหลวงพ่อทำแรงเกินไปหรือไม่ เพราะดูจากที่ทำคือทำเต็มแรงเลย คนที่เข้าให้พรถึงกับต้องหวอเลยทีเดียว ขอขอบคุณที่มาจากสยามนิวครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานข่าวเด่นหวยดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง สาม ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง ไลน์ กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณ ทางที่สองครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆ แชร์แบบที่สามเนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับ รีบมาแล้วกันนะครับ มาก่อนรวยก่อนครับ